สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เราจะถามไพ่กันนะคะ เรื่อง ของคนที่บล็อกคุณนะคะ คนที่บล็อกคุณ เกี่ยวกับคนที่บล็อกคุณนะคะ โอเค เราจะมีไพ่อยู่3กองนะคะ กองที่1 กองที่2 และกองที่3นะคะ ค่ะ เมื่อเลือก กองที่1 2 3 แล้วนะคะ เราจะ เริ่มเปิดไพ่เลยนะคะว่า คนที่บล็อกคุณนั้นเป็นอย่างไรคะสำหรับคนกองที่1นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะ เปิด message ข้อความ ของ Angel ที่มีให้กับคุณนะคะสำหรับคนที่ ไพ่กองที่1นะคะ41โอเค ก็ สำหรับคนที่ เลือกไพ่กองที่1นะคะ เขาเป็นใครคะคนที่บล็อกคุณ เขาเป็นใครคะ คือคนที่กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางใดจะเป็นยังไง ทำไมจะต้องบล็อกคุณนะคะก็มีเหตุผลนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็คงไม่ใช่ว่าจะบล็อกคุณขึ้นมาเฉยๆนะคะเขามีเหตุผลนะประเมินสถานการณ์อยู่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีอุปสรรค นะคะไม่รู้ว่าอุปสรรคจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะคะ เขา โอเคเขาเป็นใครอีกคะขอไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ เขาเป็นใครคะ เขาคือคนที่ ม้วนเสื่อออกไปแล้วนะคะทำทุกอย่าง แล้วพยายามทำดีที่สุดแล้วแล้วเขาก็ เหมือนกับว่า จบ ความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะกับคุณ เขาก็เลยบล็อกอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ฟังต่อนะคะอะไรที่ ถ้ามันไม่ตรงก็ย้ายไปกองใหม่ได้นะคะหรือไม่ก็ย้ายไปฟังคนอื่นได้นะคะ รับแต่ส่วนที่ดีนะคะ คือคนที่เข้ามาดูไพ่นะคะจะมีคนอยู่2แบบนะคะ ซึ่งดิฉันเคยเป็นหมดเลยนะคะ ก็คนอื่นอาจจะไม่เป็นเหมือนดิฉันก็ได้นะคะคนประเภทที่1นั้น คือเขามาดูไพ่ก็เพราะว่าต้องการ เพื่อนนะคะต้องการ คนปลอบใจเขานะเขาเครียดเขาอยากจะ รู้ว่าเป็นยังไงแล้วบางทีก็อาจจะติดนะคะถ้าหากว่ามีคนพูดแล้วมีความหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อยากจะชอบฟังนะคะดิฉันก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันก็จะติดคนนั้นเพราะว่าฟังแล้วมันดูมีความหวังอะไรที่มันไม่ ค่อยมีความหวังหรือว่าจบอะไรเงี้ยก็ไม่อยากฟังอีกอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าดิฉันเคยเป็นแบบนั้นนะคะตอนแรกๆนะคะหลังๆมาเนี่ยดิฉันรู้สึกว่า คนที่อ่านไพ่เนี่ยรู้สึกว่าจะอ่านแต่ดีๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เขาอ่านนะคะ ดิฉันก็เลย เป็นคนใหม่นะคะก็คือ แสวงหาความจริงนะคะก็ คนที่อ่านไพ่ส่วนใหญ่นะคะก็รู้นะคะแต่ว่าก็ไม่อยากจะทำให้คนที่เข้ามาอ่านนั้นเสียใจ ก็พยายามอ่านให้มันดีนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าหากว่าคุณแสวงหาความจริงนะคะดิฉันก็ จะพูดความจริงกับคุณนะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็อยากจะรู้ความจริงนะคะหวังว่าความจริงคงไม่ทำให้คุณนั้น ไงเดีย คงไม่ทำให้คุณต้อง เสียใจนะคะก็แต่ว่าเป็นอะไรที่ ทำให้คุณ ระวังแล้วก็คิดได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณนะคะความจริงต้องเป็นประโยชน์นะคะ โอเค ก็ ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะคะขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของคุณนะคะ ทีนี้นะคะ คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ คือ ทำในส่วนของเขาแล้วนะคะเขาจบนะคะแล้วก็ เก็บเสื้อผ้าย้ายออกไปจากชีวิตคุณประมาณนั้นนะคะคนที่บล็อกคุณคนนี้นะ โอเค หรือว่า อาจจะไม่ใช่การเก็บเสื้อผ้าก็ได้อาจจะเป็นแบบว่า คบกันไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะ ก็ เปลี่ยนจุดยืนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค คนที่บล็อกคุณนั้น ไพ่มีอะไรจะบอกที่เกี่ยวกับลักษณะของเขาอีกคะ เขาต้องการที่จะเริ่มต้น สิ่งใหม่นะคะอาจจะเป็นการทำงาน นะคะหรือว่าอาจจะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณก็ได้นะคะหรือว่ากับคนอื่นก็ได้ที่มาถามไพ่กันนะคะว่า Ace of Pentacles คืออะไรคะต้องการจะเริ่มกับคุณหรือคนอื่นคะ ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ คนที่บล็อกคุณคนนี้ เขาก็ประเมินอยู่นะคะไม่รู้ว่าคนใหม่หรือคนเก่านะคะ โอเค โอเคเขาก็ประเมิน ว่า ความปรารถนาของเขาความรักของเขาความรู้สึกของเขาครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ มัน ดูเหมือนว่ามันจะมีอุปสรรคนะคะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะไปถึงไหนนะคะ เขาคิดอยู่ในใจว่าเขาอยากจะ พูดความจริงกับคุณนะคะแต่มีความกลัวอยู่เยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะคะเขากลัวอะไรคะ เขามีความกังวลใจนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเขาก็เคยเจ็บมานะคะ Six of Cups เขากลัวเพราะว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะเขารักคุณ แล้วเขาก็กลัว เขามีความจงรักภักดีกับคุณแต่ว่าเขาก็กลัวเขาจะเจ็บอีกนะคะเพราะว่าคุณมีผลต่อใจเขามากนะคะ ค่ะ แล้ว ทำไม เขาบล็อกก็เพราะว่าเขากลัวนะคะกลัวเจ็บนะคะ แล้วลักษณะแล้วคุณล่ะเป็นยังไง คุณตอนนี้นะคะ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะเหมือนกับคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณก็ มี ความตื่นรู้นะคะ จากการที่คุณได้แยกตัวออกมาอยู่ลำพัง สันโดษนะคะมีการเริ่มต้นใหม่และมีความเข้าใจมีการตื่นรู้นะคะ เริ่ม คิดอะไรได้แล้วก็มีความกระจ่างรู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป นะคะ ก็ คุณทั้งสองคนก็ไม่ได้ อยู่ติดต่อกันนะคะ ค่ะแล้วทีนี้เขาจะ เราก็ไม่อยากจะ อ้อมไปเนาะก็เอาเป็นว่า คุณเขาจะปลดล็อกคุณไหม นะคะ เขาจะปลดล็อกคุณไหมคะ เขาจะปลดล็อกไหมนะคะ The Tower นะคะ โอเคขอไพ่ขยาย The Tower หน่อยนะคะว่าเขาจะปลดล็อกไหมคะ เขาจะปลดล็อกไหม อาจจะเป็นไปได้นะคะ The Tower เขาอาจจะอยู่ดีๆลุกขึ้นมาปลดบล็อกคุณก็ได้นะคะเพราะว่า มันทำให้เขามีความสุขมากกว่าและทำให้คุณมีความสุขมากกว่านะคะ The World นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะอย่าง คุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือเขาอาจจะปลดบล็อกคุณไปตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกคุณเขาอาจจะ บางทีนะมีการ เลิกบล็อกแต่ว่าเขาไม่ได้มาบอกคุณนะคะ ก็ เพราะว่า เขาต้องการมีเสรีภาพนะคะแล้วก็ ต้องการที่จะ เป็นตัวของเขามีความสุขนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะที่เขาจะปลดล็อกคุณนะคะ ค่ะ แล้ว จริงๆแล้วคุณควรจะรอเขาไหมคะ คนนี้ที่บล็อกคุณไปอ่ะ คุณควรจะรอไหมอ่ะ Ace of Swords ก็ ไพ่บอกว่า นะคะก็ ให้คุณลองคิดพิจารณาดูนะคะแล้วก็ คุณสามารถร้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ถึงความสุขความมั่นคงที่คุณต้องการ และสิ่งนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะได้ครองทุกอย่างนะคะ ก็ คุณเป็นคนที่กำหนดนะคะ สถานการณ์ชีวิตคุณนะคะคุณเป็น co-creator นะคะ เป็น ผู้ที่มีส่วนในการลิขิตชีวิตของคุณนะคะ ค่ะ ก็คงไม่งงนะคะ สำหรับไพ่กองที่1นะคะคนที่ปลดบล็อกคุณนะคะเป็นไปได้นะคะเขา จะไม่ปลดไม่ใช่หมายถึงว่าจะไม่บล็อกคุณนะคะแล้วก็ จะนำไปสู่ Happy Ending ได้นะคะถึงแม้ว่าเขาได้ม้วนเสือไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็เคยจบแล้วแต่ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะไพ่กองที่2กันนะคะ ต้องขออภัยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยบางที มีคนทักมาว่าทำไมดิฉันอ่านครึ่งเดียวนะคะบางทีแบตมันหมดไปกระทันหันนะคะดิฉันก็เลยเอาเท่านั้นก็เท่านั้นก็แล้วกันนะคะหรือไม่ก็โทรศัพท์มีปัญหาอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ มันมีความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะอย่างยิ่ง ขออภัยอย่างยิ่งจริงๆค่ะ ค่ะไพ่กองที่2นะคะ ดู Angel Number นะคะว่า เบอร์ Angel Number อะไรนะคะ และนั่นก็คือ 5 and 10 นะคะ กองที่ 2 5 กับ 10 นะคะ ฉันจงจดไว้เพราะว่า จะต้องเอาไปใส่ใน time stamp ใน description นะคะ เวลาที่จะอัปโหลด ใน YouTube นะคะ เขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่ขยันทำงานทำการมากนะคะ Queen of Pentacles นะคะเขาฝักใฝ่ เรื่อง เงินเงินทองทองนะคะ หาเงินหาทอง หามรุ่งหามค่ำนะคะ แล้วก็ สนใจในเรื่องวัตถุมากเลยนะคะ สนใจในเรื่องการสร้างฐานะนะคะ แล้วก็ ความสมบูรณ์ในด้านวัตถุนะคะ ชอบใช้ของแพงๆนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีไม่กี่ชุดหรอกเพราะราคาแพงอะไรอย่างนี้ ซื้อรถ ราคาแพงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคนมีรสนิยมนะคะ โอเค เขาเป็นประมาณนี้ ชอบใช้ของดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาเป็นใครอีก เขาเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากเลยนะคะ คนที่บอกคุณเนี่ย เป็นคนใจร้อน แล้วก็เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ เหมือนหยินกับหยางนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ ขวานผ่าซากพูด คำพูดของเขานี่ก็ทำร้ายใจคนอื่นได้นะคะ เขาเป็นคนที่ King of Swords นะคะ ก็บางทีก็ไม่ไว้หน้าใครนะคะ เป็นคนที่ตรงมากเลยนะคะ แต่เขาก็ยืนหยัดนะ ชอบทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะ หักงอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นคนพูดตรงนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือลักษณะของเขานะคะ แล้วลักษณะของคุณล่ะคะ เป็นยังไงคะ ลักษณะของคุณ คุณก็เป็นคนที่มีสติปัญญามากนะคะ คนที่เฉลียวฉลาด รอบรู้นะคะ มีทุกอย่างในตัวเองนะคะ เป็นคนที่รอบคอบเหมือนกันนะคะ คุณก็เป็นจอมวางแผนคนหนึ่งเลยแหละนะคะ แล้วก็คุณเป็นยังไงอีก คุณก็ เป็นนักบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ชอบปรับสมดุล นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่อะไรของคุณนะคะ แล้วก็ฐานะของคุณ คุณก็พยายาม รักษา balance นะคะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ยุ่งเรื่องเวลาเหมือนกัน เวลาคุณก็น้อย แต่คุณก็พยายามที่จะ ปรับให้มัน balance นะคะ คุณก็เป็นคน หมายความได้หลายอย่างนะคะ ก็บางทีคุณอาจจะต้องหมุนเงินด้วยนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ คุณสามารถรักษาความสมดุลให้กับตัวเองได้นะคะ ค่ะแล้วก็คุณเป็นยังไงอีกคะ คุณเพิ่งจะ เจอเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันมานะคะ แล้วก็ ถูกโยนออกมาจากหอคอยประมาณนั้นนะคะก็คือ มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแบบ ปุบปับมากนะคะก็อันนี้คือลักษณะของคุณนะคะรายละเอียดนั้นคุณคงรู้ดีนะคะ ทีนี้ทำไมเขาถึงบล็อกคุณล่ะคะ ขออภัยช่วยบอกหน่อยนะคะว่าทำไม คนคนนั้นนะเขาถึงบล็อกคุณคะ ทำไมคะ ทำไมอยู่ดีๆไม่บล็อกไม่ได้หรอ ก็เพราะว่า โอเค Eight of Coins นะคะ ทำไมเขาถึงบล็อก เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะฝักใฝ่ในเรื่องการงานมากกว่าในการสร้างฐานะ นะคะเพราะว่าเขา เห็นเรื่องงานนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วเขาก็ อยากจะเป็น King of Pentacles นะคะคือ เป็นคนที่มีความสุขมีทุกอย่างนะคะเขาเห็นว่าฐานะนั้นสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วอย่างอื่นก็เป็นไปได้ยากนะคะเขาจะต้องสร้างฐานะก่อนแล้วเขาไม่รู้ว่า เขาจะพูดอะไรกับคุณดีถ้าหากว่าเขาจะต้องโต้ตอบอะไรกับคุณ นะคะเขา ระวังตัวด้วยนะคะ เขานึกถึงระยะยาวไม่ใช่คิดแค่ว่า เป็นครั้งคราวหรือว่าอย่าง คิดระยะสั้นๆเขามองการไกลนะคะแล้วก็ที่สำคัญ เขานึกถึงฐานะของตัวเองเป็นหลักนะคะ King of Pentacles นะคะ ก็ หลักๆเลยเขาก็ไปฝักใฝ่เรื่องวัตถุนะคะแล้วก็เรื่องการเรื่องงานนะคะรอบตัวเขา นะคะแล้ว นิดนึงนะคะ ทำไมต้องบล็อกเขาคุณไปทำอะไรให้เขา มีไหมคะไพ่จะบอกไหม ว่าคุณไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า ก็ไม่นะคะ เขา เห็นคุณเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แต่ว่า มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะ แคร์เรื่องเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ เพื่อนฝูงของเขาที่อยู่รอบตัวเขานะเขาแคร์คนอื่นมากกว่าคุณก็ได้นะคะ โอเคเพราะว่าไพ่เนี่ยบอกว่าคุณก็มีเรื่องจบกับเขามานะคะ เขาอาจจะแคร์คนที่อยู่รอบตัวเขามากนะคะอาจจะเป็นสังคมของเขา คนเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่อยู่กันมานาน รอบตัวเขานะคะ อย่างน้อยนะ 2-3 คนที่มีความสำคัญต่องานเขานะคะ Nine of Cups นะเขาบล็อกไปก็เพราะว่า อันนี้ก็ดีนะคะ คือ คุณมีพร้อมทุกอย่าง เขาเป็นคนที่เขาใฝ่ฝัน แต่เขามองตัวเองนั้นต่ำต้อยกว่าคุณ เขาไม่ค่อยเหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็น wish fulfillment เป็นความฝันนะคะ ที่เขาอยากได้อยากจะครอง แต่ว่าเขามองตัวเองแล้วเขาไม่ทัดเทียมกับคุณนะคะ เขาก็เลยตัด ก็เลย บล็อกดีกว่า จะได้ ไม่ต้องมาปวดใจทีหลังนะคะ เพราะว่า มันเหมือนเกินเอื้อมนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้ว เขาจะปลดบล็อกไหมคะ เขาจะปลดบล็อกคุณไหม เขาน่าจะปลดบล็อกคุณนะคะ โอเค เขาน่าจะปลดบล็อกคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะคะ ที่เขาหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติทรัพย์สติปัญญาฐานะของคุณนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ 9 เหรียญ ก็ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเขาจะปลดบล็อกคุณนะคะ แล้ว คุณควรรอเขาไหมอ่ะ ค่ะ โอ้โห รอเลย สมหวังแน่นอนค่ะ confirm เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็น คู่แท้ฝ่ายจิตวิญญาณ คุณจะได้มีการ reunion กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหนีเขาไม่พ้นค่ะ เพราะว่ามันคือชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่บล็อกคุณคนนี้ เขาไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ ยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นพลังงานของคนที่บล็อกคุณนะคะ กับคุณของเกาะไพ่กองที่ 3 นะคะ ดิฉันก็ตัวสั้นนะคะ ก็แทบจะตะกุยตะกายไพ่เลยนะคะ โอเค ทีนี้ แต่ว่าหลังๆมานี่นะ ไพ่ของคุณนะมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย คุณดูสิ Nine of Cups เนี้ย Nine of Coins เงี้ย Three of อะไรเนี่ย Three of Cups เงี้ย แต่นี่เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ดีๆทั้งนั้นเลยดูสิคุณ แหมจะให้ดิฉันอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ต่อไปนะคะ ไพ่กองที่ 3 นะคะ ขอไพ่ ช่วย บอก คนกองที่ 3 หน่อยนะคะว่า Angel Message นั้นคืออะไรนะคะ 58โอ้38โอเค38ไพ่กองที่ 3 นะคะ 38 โอเค ก็ ไพ่กองที่ 3 คนที่บล็อกคุณนะคะเป็นยังไงคะ อย่าลืมไปดูประกอบกันนะคะAngel ต้องการบอกคุณสื่อสารกับคุณนะคะ พิมพ์คำว่า Angel number นะคะ หรือไม่ก็ดูที่ คลิป description ของดิฉันข้างล่างที่ทำไว้ให้นะคะ แล้วก็ก๊อปไปใน Google แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะ โอเค ขอดูก่อน ไพ่กองที่ 3 นะคะ คนที่บล็อกคุณเขามีลักษณะเป็นยังไงคะ คนที่บล็อกคุณเขามีลักษณะเป็นยังไงคะ ดิฉันหวังว่าแบตคงจะไม่หมดก่อนนะคะ คนที่บล็อกคุณลักษณะของเขานั้นเขา เพิ่งเริ่มต้นใหม่อะไรกับบางอย่างนะคะ อาจจะเริ่มงานก็ได้แล้วเขาก็ปิด ใจของเขานะคะ เขาหวงความโสดหวงหัวใจตัวเองมากนะคะ ทำไมจะหวงขนาดนั้นเนาะ หรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกหลายตัวนะคะที่กอดเก็บไว้นะคะไม่ยอม เสียอะไรไปเลยนะคะแต่ว่า ก็บอกคุณไม่รู้ทำไมนะคะทำไมคะ เดี๋ยวนะคะเอาตัวตนของเขาอีกหน่อยนะคะ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครคะ อ๋อเขาก็เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทั้งรูปทรัพย์ สมบัติแล้วก็การศึกษาฐานะหน้าตาทุกอย่างนะคะแล้วคุณล่ะคุณเป็นแบบไหน ทำไมเขาถึงบอกคุณ คุณก็เป็นคนที่ ช่างฝันคนหนึ่งนะโอเคนะคะ แล้วก็คุณก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน โอเค แล้วคุณก็เป็นคนที่รักความถูกต้องรักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ คุณก็เป็นคนตรงเหมือนกันนะคะ ชอบทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ ไม่ชอบทำอะไรแบบ ซิกแซกหรอก นะคะ ถ้าไม่จำเป็นใช่ไหม แล้วคุณก็ คุณก็มีความเป็น ขอโทษนะคุณอาจจะแบบมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะนิสัยของคุณอาจจะแบบว่า มีความเป็น toxic นะคะที่เขาอาจจะรับไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นคำพูดคำจาหรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะที่ ทำให้เขารู้สึกว่าเขารับไม่ค่อยได้นะคะเขาก็เลย บล็อกคุณหรือเปล่านะคะ โอเคเพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ หรือว่าคุณก็อาจจะเกิดในราศีมังกรก็ได้นะคะโอเค หรือว่า Capricorn Capricorn นี่มังกรไหม ราศีมังกรไหม Capricorn นะคะดิฉันไม่ค่อยถนัดเป็น ดูโหราศาสตร์ในอันนี้เท่าไหร่เพราะว่าเรียนแบบ มาแบบว่าเป็นของแบบตะวันตกเนาะ โอเคทำไมเขาถึงบล็อกคะ ทำไมคะไพ่คะ ทำไมเขาถึงบล็อกคนกองที่3ค่ะJudgment ก็อาจจะแปลว่า โชคชะตานะถึงแม้ว่าเขาบล็อกเขาอาจจะได้มาเจอคุณใหม่นะคะ โอเค Judgment คือมันมีเหตุแหละที่ทำให้เขาต้องบล็อกคุณนะคะเพราะว่า Judgment เนี่ยมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต Nine of Cups นะคะก็ เขาบล็อกเพราะว่าเขา อันนี้ก็เห็นว่าคุณนะเพียบพร้อม ไม่จำเป็นต้องมีเขา นะคะ คือพร้อมทุกอย่างเป็น Nine of Cups เลยนะคะก็คือ เป็นคนที่มีความพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ Nine of Cups อะไรเนี่ยดีเกินไปเหรอถึงเป็นทำกับคุณแบบนี้นะคะ โอเคก็เขาเห็นว่าคุณเลิศสแมนแตนนะคะก็เลยบล็อกคุณประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาจะปลดล็อกไหม เขาจะปลดล็อกไหมคะ อันน่าจะปลดล็อกนะคุณดูซิ Two of Cups มาเขาก็มีใจที่ตรงกับคุณ นะคะ ก็ คือรักแรกพบของเขาและคุณนะคะ แล้วก็ ผูกพันกันนะคะตั้งแต่ชาติปางก่อนเห็นปุ๊บก็ชอบปั๊บนะเขายังรักและหลงไหลน้ำเสียงของคุณนะแล้วก็คุณก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณกับเขาก็คิดถึงกันอยู่แต่ทำไมเขาต้องบล็อกคุณนะ หน้าหมั่นไส้จังเลย ทำไมต้องบล็อกคุณเขาจะปลดล็อกใช่ไหมคะ แล้ว คุณควรจะรอเขาไหมไม่รู้จะนานแค่ไหนอย่างไร คุณควรจะรอไหม เขาก็จะมาง้อคุณอยู่นะ Page of Cup นะคะเขาอยากจะเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งคุณน่าจะไพ่น่าจะบอกว่าคุณก็น่าจะรอเขานะ คะ โอเค นะคะตอนนี้ก็เขาอาจจะเครียดอยู่นะคะหรือว่าคุณอาจจะเครียด นะคะแต่ว่าก็ไพ่ก็ออกมาดีนะคะว่า คุณก็รอเขาได้นะคะมีคนบอกว่า รอมา4 ปีแล้วว่าอย่างนั้นนะคะแหมรอนานจังเลยนะคะ4 ปีนี่ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะไม่รอนะคะก็ เขาบล็อก4 ปีแล้วเนี่ย มัน น่าจะ เราน่าจะมีลูกกับคนอื่นได้แล้วไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็ ค่ะ นะคะก็อันนี้นะคะ ก็น่าจะ ปลดล็อกคุณนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะมีอะไรเครียดอยู่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เร็วไหมคะที่เขาจะปลดล็อกค่ะ เร็วแค่ไหนคะบอกหน่อยค่ะ ตอนนี้แขวนอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวอันนี้เนื่องจากว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกับตื่นรู้แล้วนะคะเหมือนกับเร็วนะคะแต่ว่าขอไพ่ขยายหน่อยเพื่อความแน่ใจ Nine of Wands ก็ใกล้จะสำเร็จใกล้จะปลดล็อกแล้วนะคะ โอเคเพราะว่าเดินทางมาเกือบจะครบ10แล้วนะคะก็เหมือนกับว่าเขาก็เจ็บนะไม่รู้คุณไปทำอะไรอ่ะเขาถึงเจ็บนะคะ น่าจะปลดล็อกเร็วๆนี้นะคะ Three of เขาก็อยากเจอคุณนะคะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ